โครงการระบบส่งน้ำเครือข่ายน้ำหนองหวาย ตำบลหนองลาด อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร จากนโยบายการบริหารจัดการน้ำ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ำของภาครัฐ ภายใต้การกำกับของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และนายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้มอบหมายภารกิจให้หน่วยงานภายใต้กำกับ เร่งดำเนินการกระจายน้ำต้นทุน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ในพื้นที่ขาดแคลนน้ำ และเสริมรายได้ให้เกษตรกรในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรมทรัพยากรน้ำ โดยนายภาดล ถาวรกฤชรัตน์ อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ ได้นำนโยบายดังกล่าวมาสู่การปฏิบัติ โดยการวางแผนและกำหนดโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูและพัฒนาแหล่งน้ำ พร้อมเสริมระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อย่างต่อเนื่อง ครอบคลุมพื้นที่นอกเขตชลประทานทั่วประเทศ ดังเช่น ระบบส่งน้ำเครือข่ายน้ำหนองหวาย จังหวัดสกลนครโครงการระบบส่งน้ำเครือข่ายน้ำหนองหวาย ตำบลหนองลาด อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โครงการดังกล่าว ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนนอกเขตชลประทาน และแก้ไขการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ และช่วยสนับสนุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค จำนวน หกร้อย ครัวเรือน ประชากรกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด คน อีกทั้งเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายน้ำ ครอบคลุมพื้นที่กว่า สองพัน ไร่ โครงการพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูอ่างเก็บน้ำหนองหวาย พร้อมระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ จังหวัดสกลนคร มีเป้าหมายในการพัฒนาแหล่งน้ำ เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจน และยกระดับคุณภาพชีวิตครอบคลุมมิติ ด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ด้วยการนำหลักคิดบันไดสามขั้น คือ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ก้าวสู่ความมั่งคั่งของเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนมาปรับใช้โดยด้านสังคม เน้นการส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้ประชาชน ได้ตระหนักรู้หวงแหนทรัพยากรน้ำ โดยการขอพื้นที่ที่ประชาชนถือครองพื้นที่แหล่งน้ำคืน เพื่อเป็นที่กักเก็บน้ำอย่างถาวร สร้างคันถนนล้อมรอบ เพื่อการบุกรุกซ้ำ และลดปัญหาความขัดแย้ง อันเป็นต้นเหตุของการแตกความสามัคคีในชุมชน และตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่ตลอดแนวท่อส่งน้ำ ให้เกิดความเข้าใจ และมีการใช้น้ำร่วมกันระหว่างหมู่บ้าน และตำบลข้างเคียง ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้น ควบคู่กับการใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาด ด้านสิ่งแวดล้อม การเร่งฟื้นฟูระบบนิเวศหนองน้ำ โดยการขุดวงแหวนรอบนอก ให้มีพื้นที่ตื้นลึกสลับกัน สัตว์น้ำอยู่อาศัยเพิ่มขึ้น เกิดน้ำไหลเวียนหล่อเลี้ยงทั้งปี และทำวงแหวนชั้นที่สอง เชื่อมต่อกับลำน้ำอูน เพิ่มความสมบูรณ์ของระบบนิเวศ การเชื่อมต่อนี้ทำให้มีน้ำไหลเวียนในอ่างไม่ขาด และยังลดตะกอนของลำน้ำอูนอีกด้วยโดยการขุดวงแหวนรอบนอก ทั้งด้านนอกคันและด้านในคันถนน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของกระแสน้ำ การขุดให้มีที่ตื้นที่ลึกสลับกัน เพื่อให้สัตว์น้อยใหญ่ได้มีที่อยู่อาศัย วางไข่ และให้การฟื้นตัวที่รวดเร็วของระบบนิเวศ การออกแบบวงแหวนชั้นที่สอง ทำให้หนองหวายสามารถเชื่อมกับลำน้ำอูน เป็นแก้มลิงที่สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศเชื่อมถึงกันได้ โดยการพัฒนาฝายบริเวณน้ำอูนด้านท้ายอ่าง เพื่อยกระดับน้ำอูนให้กักเก็บเข้าไปได้ในอ่างเก็บน้ำ เปลี่ยนฝายน้ำล้นเป็นประตูระบายน้ำ เพื่อลดตะกอนในท้องน้ำตลอดลำน้ำอูน ด้านเศรษฐกิจ มุ่งขับเคลื่อนบันไดสามขั้น มุ่งลดรายจ่าย โดยการใช้ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ โดยเกษตรกรไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการสูบน้ำ เพิ่มรายได้ โดยการมีน้ำใช้เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจในหน้าแล้ง ก้าวสู่ความมั่งคั่งและยั่งยืน โดยการแปรรูปและยกระดับผลผลิตทางการเกษตร ในระยะยาวจะมีการพัฒนาอ่างเก็บน้ำ ให้กักเก็บน้ำใช้สำหรับพื้นที่โดยรอบ สองหมื่น ไร่ พร้อมทั้งพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทั้งทางบกและทางน้ำ การเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน โดยนำน้ำที่กักเก็บไว้มาใช้ในฤดูแล้ง สำหรับการเพาะปลูกพืชผักเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องซื้อกิน เหลือแบ่งขาย ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ส่งเสริม สนับสนุนให้กลุ่มผู้ใช้น้ำ รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน ปลูกพืชเศรษฐกิจร่วมกัน แปรรูปสร้างผลิตภัณฑ์ ภายใต้แบรนด์ของชุมชน การพัฒนาอ่างเก็บน้ำ เพื่อกักเก็บน้ำช่วงฤดูน้ำหลาก และพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ำฝนโดยรอบประมาณ สองหมื่น ไร่ ให้ได้รับน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ พัฒนาพื้นที่ให้เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสกลนคร พัฒนาระบบกักเก็บน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์แบบลอยน้ำ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ทั้งทางบกและทางน้ำ ที่สำคัญสร้างพิพิธภัณฑ์ด้านน้ำของจังหวัด นำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใส่ไว้ในพิพิธภัณฑ์ เพื่อการเรียนรู้ การต่อยอด และสืบต่อไว้เป็นมรดกของคนรุ่นหลัง พัฒนาถนนโดยรอบอ่าง ให้เป็นสถานที่วิ่งออกกำลังกายที่เปี่ยมไปด้วยอากาศที่ดี